อย่าเอ่ยเฮ้ยไอ้เจ้านั่น
รู้จักมันเหรอฮะ
เจ้านั่นก็เหมือนกับฉันน่ะ เป็นอดีตลูกเรือกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์ดักลาสบุลเลต เป็นสัตว์ประหลาดที่ฝีมือร้ายกาจไม่แพ้คุณเรลี่เลย
เรดี้ที่ว่าเนี่ยมือขวาของราชาโจรสลัดนั่นน่ะเหรอ
เอาละ มาเริ่มกันเถอะ
ก่อนจะไปชมเกมวันพั้นแมนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็มีช่องของตลาดซื้อขายช่อง YouTube มาแนะนำครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อหรือว่าอยากขายช่องรหัส YouTube เนี่ยสามารถไปส่องช่องนี้ได้เลยครับซึ่งเขาเนี่ยก็จะลงรหัสเนี่ยไว้หลายรหัสนะครับก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ตามไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมกับ James Sense เองนะครับซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ ID ของ Roy ผู้เล่นชาวไต้หวันอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งคลิปในวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยมาดูความโหดของจีนอสของ Roy นะครับซึ่งเป็น6ดาวแล้วนะปัจจุบันเนี่ยแล้วก็พลังเนี่ยก็6ล้านกว่านะครับเลือดเนี่ยก็6ล้านกว่าเหมือนกันนะครับซึ่งมีเลข6ทั้งนั้นเลยนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมเห็นแล้วก็ เทพมากน่าจะหมดไปเยอะนะครับกับตัวละครตัวนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่า Roy ในลานประลองเนี่ยในการเอาจีนอสไปเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนนะครับอ่ะก็ไม่ใช่ทีมหลักของ Roy นะครับมีการเอาแทงท็อปกับเมลซาการ์ดมาครับโอเคครับแทงท็อปฝั่งเราได้ลูดก่อนเลยนะครับแล้วก็จะได้รับ passive ของโล่มานะครับ ยุง ulti ครับ7.2 ล้านครับเกียร์โลเราไปแล้วครับจีนอสฝั่งตรงข้ามมา ulti ครับ26 ล้านนะครับก็ถือว่าแรงมากเลยนะคือเป็นการ ulti ใส่ตัวละครกรอบแดงนะครับเพื่อนๆโบลอสเตะเข้าเมลซาการ์ดครับโอเคแต่ว่ายังยืนไหวอยู่นะ โอเคล่วงไปแล้วครับ ไปบ้างครับจีนอสของ Roy ครับ24 ล้านนะครับโอ้โหฝั่งนู้นจีนอสเขาก็โหดเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ยุง ulti เข้าไปครับ ฝั่งเรา ulti เบากว่านะ โอเคไปครับดวงเข้าไปต่อยครับ เซยเนี่ยก็ทีมเรายังมีโอกาสชนะอยู่นะครับแต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะมีตัวละครถึกๆอย่างซอมบี้แมนนะครับที่มันยืนได้นานๆนะครับตอนนี้เนี่ยยุงทั้งคู่เนี่ยก็จะเป็นตัวละครกำลังหลักเหมือนกันครับอุ้ยจีนอสโดนไปครับเกือบหายเหมือนกันนะครับแต่ว่าจีนอสฝั่งเขานี่ได้ ulti ไปครั้งหนึ่งนะครับ โอเค จีนอสเรายังไหวอยู่ครับ ยุงก็ ติดไม่ยอท้อมารอบนึงแล้วนะจีนอสฝั่งเราก็ล่วงไปแล้วนะครับ แทงท็อปก็โดนไปครับตอนนี้เนี่ยก็แค่ภาวนาให้แทงท็อปเนี่ยยืนให้ไหวนะครับโอเคจีนอสฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับยิง ulti เข้าไปครับที่15ล้านนะครับโอ้แต่ว่ารู้สึกเหมือนจะเป็นงานหยาบเลยครับเพราะว่า Roy เนี่ยเริ่มจะเหลือตัวละครที่ไม่สามารถปิดได้เอ้ยแต่ว่าอย่างนี้นะครับยุงฝ่ายตรงข้ามเนี่ยหายไปนะครับอาจจะเป็นฝ่าย Roy ที่เป็นฝ่ายชนะครับ โอเคครับแทงท็อปลูดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งครับ ยุงตีตามครับหายไปโอเคจีนอสหายไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเท่ากับว่าฝั่ง Roy เนี่ยน่าจะมีโอกาสชนะแบบเกือบ 100% แล้วนะครับเพราะว่าโกเกสึเนี่ยน่าจะปิดยุงไม่ได้นะครับ จีนอสฝั่งเรายิงไปครับ แต่ว่ายุงของเราเนี่ยสามารถปิดโกเกสึได้นะครับคือถ้าตีทีเดียวเนี่ยก็คือโกเกสึน่าจะหายอ่ะ โอเคครับโกเกสึเนี่ยหายไปแล้วนะครับ ก็เหลือเพียงแค่ซอมบี้แมนเท่านั้นนะครับและซอมบี้แมนเนี่ยมันเป็นตัวละครที่มีความโหดก็ต่อเมื่อที่มันเนี่ยสามารถยืนรับ damage ให้เพื่อนได้นะครับก็เท่ากับว่า Roy เป็นฝ่ายชนะนะครับพลังเหนือกว่าจริงๆนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นรอยที่โดนตบไปตอนแรกนะครับตอนนี้เนี่ยก็สามารถกลับมาสวนนะครับ โอเคมุงเบงฝั่งเขา buff ก่อนเลยครับแทงท็อปเราลูดไปครับ อุ้ยลูดแรงนะ ไปเลยครับจีนอสฝั่งเขามาก่อนเลยครับ35 ล้านครับโอ้โหฝั่ง Roy ครับเลือดยุบไปหมดเลยนะครับแต่ว่าดีครับแม่งเลือดเด้งกลับมา โอเคโดนยุงเข้ามาครับ โบลอสเตะอีกครับ แทงท็อปยังไม่ล่วงนะดีนะโดนไปแค่ครึ่งเดียวครับจีนอสฝั่งเราไปบ้างครับ โอ้โห33 ล้านนะครับแต่ว่าฝั่งเราก็เบากว่าอยู่ดี ไม่เป็นไรครับฝั่งเราน่าจะไหวอยู่ครับยุงแน่นตีใส่เกียร์โลไปครับ เอาดิ โกเกสึฝั่งนู้นเข้ามาเหยียบหน้าไปทีนึงครับ โอเคเราก็เตียนปกติครับโอเคไปดูทางหน้าของ turn 2นะครับ แทงท็อปได้ลูดครับผมโอเคตัวละครแถวหน้าเราก็จะถึกขึ้นมาแล้วนะครับ ยุงตีไป ก็น่าจะสบายแล้วนะครับตอนนี้จีนอส ulti เข้ามาครับยังอยู่20 ล้านอยู่เลยนะครับ จีนอสเราไปบ้างครับ8.9 ล้านครับแบ่งกันไปเลยตัวละ4.5 ล้านนะครับ ไปฮะยุงได้ ulti ครับไม่ได้ ulti นะครับลูกไฟหมดครับ ถ้าได้ ulti เนี่ยจีนอสน่าจะหายไปแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยมันเกิดไปแล้วนะจีนอสอะ โอเคโดนไปครับ ตัวโกเกสึฝั่งนู้นเลือดเต็มปีเลยนะครับแล้วก็หลอดเลือดพิเศษของเกียโลเนี่ยก็เต็มด้วยนะ ไปครับต่อไปแทงท็อปได้ลูดอีกครั้งนึงครับก็น่าจะเป็นเท่ากับว่าฝั่งเราเนี่ยเป็นฝ่ายชนะแบบ 100% แล้วนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีตัวละครตัวไหนที่สามารถปิดได้เลยนะครับก็ถ้ามียุงอยู่เนี่ยก็อาจจะมีโอกาสพลิกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีโอกาสแล้วนะครับ ก็คือยุงฝั่งเราแม่งแรงมากนะครับนี่ไง ปิดไปอีกแล้วครับ โอ้ตอนแรก Roy โดนตีตกมานะครับเนี่ย โอเคไป ก็เขาก็จะหาฝั่งตอนที่เขาแพ้นะครับ ก็คือเขาน่าจะจัดตัวละครเซตใหม่มาตบเลยเนี่ย โอเคมาครับ มุงเมง Roy อยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย อ๋อ Roy อยู่ฝั่งเรานะครับ เอาฝั่งเราถูกแล้วนะครับจะเป็นฝั่ง Roy นะครับ โอเคจีนอสฝั่งเราไปก่อนเลยครับผม34 ล้านนะครับโอ้โหฝั่งนู้นล่วงไปเยอะมากจีนอสฝั่งนู้นเครื่องตกไปแล้วนะครับ อาชูล่าคาบุโตะโดนเข้าไปครับก็หายเหมือนกันโอ้โหรอบนี้ไปไวครับโบลอสได้ขึ้นไปเตะแทงท็อปครับ หายเหมือนกันครับตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ยุงกับจีนอสเท่านั้นนะครับฝ่ายตรงข้ามโดนเข้ามา30 ล้านครับโอ้โหแรงเหมือนกันฮะ คือเป็นตัวละครที่แรงมากๆนะเพื่อนๆสังเกตนะคือมันเป็นการตีตัวละครกรอบแดงเหมือนกันด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเป็น ulti ใส่พวกตัวละครกรอบทองหรือว่าพวกตัวละครตัวแดงเลยนะ นี่มันคือการ ulti กันแบบ สุดมากนะครับ มุงเมงได้ buff ครับผม buff ขึ้นมาครับ ไปครับจีนอสน่าจะเป็นโกเกสึของฝั่ง Roy น่าจะเป็นโกเกสึสายถึกนะ ถ้าเป็นสาย damage ก็คงไม่เอามายืนหน้านะครับน่าจะเป็นตัวถึกเลยแหละ ยุงแน่นตีใส่จีนอสครับโอ้โหเลือดดีนะไม่ล่วงไปนะครับคือเลือดมันเยอะเกินนะครับจีนอส โดนไปครับ มาเริ่มต้นกันใน turn ที่3ครับมุงเมงได้ buff ครับจีนอสได้บินขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งยิง ulti เข้าไปครับผม buff เข้าไปนะยังปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่ายุงได้ ulti คืนจีนอสนะครับหายไปแล้วครับโอ้โห อาจจะเป็นฝั่งยุงที่เป็นฝ่ายชนะนะครับเนื่องจากมันดูดเลือดแรงมาก และก้อนตีของมันเนี่ยรุนแรงมากเลยนะครับ โอเคมุงเมงฝั่งนู้นได้ buff อีกครั้งหนึ่งครับโกเกสือได้ตีก่อนครับ ตีเข้าไป ไม่เข้าแล้วครับผมคือเกือบตายนะแต่ว่ายุงมันจะได้ดูดเลือดคืนนะครับนี่ครับคือดูดเลือดกลับมาเต็มอะ โกเกสึจะปิดได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะได้นะ ผมว่ามันไม่ได้นะครับคือมันเป็นโกเกสึ เลือดนะครับมันไม่ใช่โกเกสึ damage หรือว่าสายคีนะครับ ยุงเก็บเรียบเลยไหมเนี่ย เนี่ยครับมันเป็นข้อดีของยุงนี่ครับตรงที่ว่ามันเป็นตัวละครที่สามารถทำอะไรได้เยอะนะครับแต่ว่าโกเกสึเนี่ยก็มันอยู่ที่เราจะปั้นสาย damage หรือว่าสายเลือดนะครับคือถ้าปั้นสายเลือดเนี่ยมันก็จะถึกมากๆนะครับแต่ถ้าว่าปั้นสาย damage เนี่ยมันก็จะแรงมากๆเหมือนกันแต่ว่ามันจะบางนะครับ ตีเข้าไปนะฮะ โหได้ดวลว่ะ10 turn ไหมเนี่ย ยุงปิดฉากไปลูก <laughs> ฝั่งนู้นเป็นลูกแล้วโอเคแต่ว่ายุงฝั่งนู้นก็ถือว่าเบาอยู่นะ ลุงฝั่งนู้นเบาหรือว่าโกเกสึมันถึกเกินผมก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้ตีกันไม่เข้าแล้วนะครับก็ไม่มีใครสามารถปิดกันได้ละ น่าจะ เรียบร้อยนะครับ เป็นฝ่ายลอยชนะเพราะเลือดปะไม่ใช่นะครับฝ่ายลอยก็แพ้ลงไปเหมือนเดิมนะครับ ก็คือพลังมันห่างกันเยอะนะแต่ว่าฝ่ายลอยก็ปิดไม่ได้นะครับเนื่องจากยุงมันดูดเลือดได้เยอะครับ คือมันปิดเป็นเรื่องที่ปิดยากมากนะครับโอเคนะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็น่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ใช่ไหมน่าจะจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับก็ถ้าใครนะครับชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และปุ่มให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้ มาดูในคลิปใหม่คลิปหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ฝากช่องของ Roy ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย